สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับพี่เสือเช่นเคยกับช่อง Good Smile ครับ เพื่อนๆเคยคิดว่าสวรรค์นรกมีจริงไหมครับ สำหรับคนที่ปฏิบัติสำหรับคนที่ไม่เคยเจอก็บอกว่าไม่มีจริง แต่สำหรับพระผู้มีอภิญญาญาณหรือพระป่า ก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง และมันมีอยู่สองทางเลือกที่จะทำให้คนเราไปถึงนรกสวรรค์ได้ก็คือการทำบุญการปฏิบัติธรรม การถือศีลภาวนาบำเพ็ญพรต คุณคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ ที่มีคนขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปเห็นหลวงปู่แหวนนั่งอยู่บนก้อนเมฆ คุณคิดว่ามันจริงไหม หรือคุณเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของนรกสวรรค์หรือไม่ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ย้อนกลับไปเมื่อผมอายุได้ประมาณ ยี่สิบห้า ปี ชีวิตของผมก็เป็นเหมือนเด็กหนุ่มทั่วๆไปครับ ก็กินเที่ยวสนุกสนานไปวันๆ แต่ว่าตอนเด็กป้าของผมชื่อป้าสาวเทียม เขาได้พาผมไปทำบุญตักบาตรที่วัดเป็นประจำครับ ผมก็ได้มีชีวิตที่ไปวัดบ่อยๆ เพราะว่าวัดเนี่ยอยู่ใกล้บ้านประมาณกิโลหนึ่ง ผมก็ไปทุกวันครับ ก็ไปตักบาตรทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรมประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าการสวดมนต์เนี่ยมันทำให้จิตใจสงบ ทำให้จิตใจจิตใจเนี่ยของเราเนี่ยสงบร่มเย็น ผมก็ได้ถือศีลก็บวชพราหมณ์บวชพระธรรมดานี่ครับ แล้วผมก็ได้รู้จักกับพระองค์หนึ่งที่เป็นเจ้าอาวาส เขาก็แนะนำว่าให้ให้นั่งสมาธิดู ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยนั่งสมาธิมันทำให้จิตใจเราสงบจริงเหรอ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมีพื้นฐานในการนั่งสมาธิมาก่อน แต่ว่าพอเราทำบ่อยๆบ่อยๆ นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ ยุบหนอพองหนอ หรือว่าอิติปิโส หรือว่าพุทโธ แต่แล้วจนแล้วจนรอดจิตของเราเนี่ยมันก็ไม่ค่อยนิ่ง เพราะว่าจิตของเรามันหมุนมัวครับ มันต้องคุมอารมณ์ให้ดี ก็นั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็สมมติว่าพระก็เดินทำมาประมาณสามปีครับ ก็ทำมาเรื่อยๆ แต่ว่าก่อนที่จะทำก็คือผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ ผมเป็น แต่ว่าเพื่อนๆเป็นไหมครับว่าแบบพอได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วมันน้ำตาไหลอะน้ำหูน้ำตาไหล ก็ไม่รู้เป็นอะไรตอนแรกอะก็เลยแต่ว่ามีความปิติยินดีที่ได้ฟังเสียงสวดมนต์ ก็ผมก็เลยไปวัดไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตามวัดตามวาเนี่ยบ่อยๆครับ เพราะว่าชอบฟังเสียงสวดมนต์ แล้วก็ก่อนที่จะมาถึงนรกสวรรค์เนี่ย ผมก็ได้นั่งสมาธิ แต่ว่าการนั่งสมาธิก็คือการกำหนดจิต แล้วก็ผมก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วคราวนี้ผมก็อยากรู้ว่านรกสวรรค์มีจริงไหม ผมก็เลยไปหาหนังสือธรรมะมาอ่านครับ หนังสือหนังสือธรรมะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ พระป่า ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำจิตใจให้สงบ การบริกรรม เรื่องของไอ้การถอดจิต เรื่องของการภาวนา ผมก็ได้ไปหาหนังสือมาอ่าน แล้วผมก็ไปอ่านจนถึงแบบประมาณว่า เฮ้ย มีพระองค์หนึ่งที่ไป นรกที่ไปสวรรค์ แล้วผมก็คิดว่า เฮ้ย เขาไปได้จริงไหม ผมก็เลยลองปฏิบัติดูบ้างครับ ผมก็เลยได้นั่งสมาธิ แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่ง ผมก็ได้ ได้ไปที่ที่หนึ่ง แต่ว่าผมคิดว่า เอ้ย ผมฝันไปหรือว่าผม ถอดจิตออกมา ผมก็เลย เอามือซ้ายแล้วก็มือขวาเนี่ย ขึ้นมาดู อ้าวผลปรากฏว่า เราก็มองเห็น ทั้งมือขวาทั้งมือซ้าย แล้วเราก็รู้ว่าแล้วเราก็รู้ว่าเราเดิน เดินไปทางไหนเดินทางซ้ายเดินทางขวา เดินหลังเดินหน้า เราก็รู้ตัวหมด คราวนี้ผมก็เลย คิดได้ว่าเอ้ยนี่เราไอ้ไม่ได้ฝันแล้ว นี่เราคงถอดจิตออกมา ในการถอดจิตครั้งเนี้ย มันก็ทำให้ผม รู้ ว่าไอ้นรกนรกสวรรค์มีจริงเพราะว่าการที่ผมถอดจิตออกไปตอนเนี้ยผมอยู่บนฟ้า ผมอยู่บนฟ้าท้องฟ้าเนี่ยสวยสง่า สง่างามมี เมฆก้อนเมฆมีวิหาร อารามมีวัดมีโบสถ์เต็มไปหมดเต็มเต็มก้อนเมฆ แล้วก็ไอ้ความรู้สึกของผมก็คือ มันปิติยินดี แต่ว่าที่ที่แปลกกว่านั้นก็คือไอ้ บนก้อนเมฆหรือบนวิหารแต่ละวิหารเนี่ย คือมันมีพระเกจิอาจารย์นั่งอยู่นั่งอยู่บนวิหารทั้ง ทั้งทั้งหมดนั่นแหละ คือวิหารเต็มท้องฟ้าเขาก็นั่งอยู่เต็มท้องฟ้า นี่ครับมันก็เป็น เรื่องแปลกแต่ว่าผมก็เห็น อย่างเช่นหลวงปู่โตหลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวดหลวงพ่อปานหลวงพ่อศรีลิงดำอะไร อะไรพวกเนี้ยที่ ที่ท่านนั่งอยู่นั่งอยู่บนก้อนเมฆ แต่ว่า เป็นวิหารที่วิจิตรงดงามอ่ะ เป็นเพชรเป็น สี เหลืองสีอะไรก็ว่าไปครับ มันทำให้ผมได้รู้ว่าอ๋อ เรื่องเนี้ยเรื่องนรกสวรรค์เนี่ยคือมันมีจริง สำหรับคนที่เชื่อมันก็มีจริงสำหรับคนที่ไม่เชื่อมันก็ไม่มีจริง แต่ว่าไอ้สำหรับคนที่ไปได้มันก็คือคนที่แบบ ต้องทำบุญไหว้พระสวดมนต์ภาวนาถือศีลบำเพ็ญพรตมันถึงไปได้ แต่ว่าไอ้สำหรับคนที่ ดื้อรั้นจริงๆเนี่ยหรือว่าไอ้ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เพราะตอนแรกผมก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ มันก็ทำให้ผมประสบพบเจอกับสิ่งพวกนี้ก็แสดงว่าเขาก็ชอบเขาก็ชอบคนที่แบบว่าไอ้ดื้อรั้นชอบคนที่แบบหัวดื้อหัวรั้น เขาก็เลยทำให้เห็นเป็นเหมือนน้ำจิ้มอ่ะเหมือนน้ำจิ้มไปให้เห็นหน่อยนึงอ่ะเธอจะได้มีความเชื่อความศรัทธาอ่ะ นี่ครับคือเป็นประสบการณ์ของผมที่ทำให้ผมได้พบเจอไอ้สวรรค์ ถ้าเพื่อน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ มีประสบการณ์อะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังครับผม